โอเคนะครับก็ได้ต่อจาก
โอเคนะ
part ที่แล้วเลยนะครับ ก็ขอบอกว่าผมเปลี่ยนเพลงเยอะนะครับ
โอเคนะ
โอเคเขาเลย เขาเลยโอ้ย
เข้าเลยเนาะ ฮัลโหลฮัลโหล
โอเค ก็ยืนอยู่ในแท่งบูชาจาก part ที่แล้วเลยเนาะ
โอเค มาตอนนี้ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย
นี่นะครับของที่เหลือ
มาพรุ่งนี้ฮะ
แต
ตอน่แรกเรือก่อนนะฮะ
แต่เดียวนะ
แต่ผมขอส่ง
ขอสร้างน้ำก่อนนะครับ ตัดก่อน บ๊ายบาย โอเคนะครับ ก็ได้สร้างน้ำเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคนะฮะ
เสียงลาย ลายนะ
โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้ ก็กำลังสร้างเรือ
สร้างแค่เดียว
คันแรกนะฮะ
แค่เดียว
เป็นแบบคันสีขาว โอเค เวลาแล่นก็อุ๊ย
กดคลิกขวานะครับ นั่งได้สองคนนะครับ
ใช่ครับ เอาสัตว์มานั่งด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวผมเสกสัตว์มาตัวหนึ่งก่อนนะฮะ
เออเสกสัตว์เสกสัตว์ เอาซอมบี้
เออ
เอาซอมบี้
ไม่เอาแล้วมันไม่ได้
ซอมบี้ซอมบี้เคย
มันช้ามันช้า
ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ในน้ำอย่าลืมดิ
ไม่เป็นไร เอาไก่แล้วกันเนาะ เอาไก่นะไก่นะ
เออไก่
คิดดิ
นี่ไง
เออ
<laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วนะสำหรับคุณฟิก เข้าไปนั่งเออ
โอเค
นี่ครับ สามารถนั่งได้สองคนเมื่อกี้นะคะ
นี่ฮะดูนะ
เสียงลายนะฮะ นี่ครับ
เย่คุณไก่
นี่
คุณแจ้
แจ้เอ้ย ผีพามนั่งเรือ สนุกไหมจ๊ะ
ก็สนุกเลย
โอเคนะครับ ก็ปล่อยแจ้ไว้ไปเนาะ ปล่อยแจ้ตาม
โอเค
ภาษาแจ้กลางเรือ โอเค เรือต่อไปเลย
โอเค
ไม่ต้องนั่งแล้ว ไม่ต้องนั่งแล้ว โอเค แค่ให้ดูเฉยๆก็พอ เอ้าโหปล่อยแจ้ไปกลางทะเลห่วย
ระบาดได้แจ้
เอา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 เกเรกับแจ้อีก เอา
<laughs> อ่าตัวคันต่อไป
ไม่ต้องนั่งแล้ว แค่รีวิวให้ดู นี่สีดำนะฮะ นั่งแป๊บหนึ่งก็ได้ โอเค โอ้
นี่ฮะ
อืม
ก็เหมือนกันทุกคันนั่นแหละ แต่สีมันเปลี่ยนไป นี่นะฮะ
อันนี้เอาแล้ว เออ อย่าลืมสิ
อันนี้ อันนี้นะ
อันนี้เอาแล้ว
อันนี้ฮะ
เออเอา
จะชูให้ดูทุกอันเลย
โชว์ไม่ชู
โชว์นั่นแหละ
ชูนั่นแหละ
โชว์ ชู โอเควางได้
โอเคทั้งหมดมีหกลำพอดีนะฮะ พอดีกับอ่างที่เราสร้างมาเลย
อันนี้นะฮะ คันที่หนึ่ง
คันที่สองคันที่สาม
คันที่สองคันที่สาม คันที่สี่
สี่ห้าหก
ห้า หก โอเค
โอเคครบนะครับ
ก็ ทิ้งหมดเลยยาวยาวยาว
โอเค โอเค โอเค
ไปดูในกล่องกันต่อ
ต่อไป
โอเค
นี่เป็นไข่ของตัวนี้นะครับ อ้าวข้างล่างทำไมอ่ะ ข้างบนก่อนดิ
ไม่เป็นไรครับ บล็อกนี้มีความสามารถพิเศษอะไรคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่ฮะ
คืออะไร
สร้างประตูเมืองได้ แล้วก็สามารถใครที่อยู่ในทะเลทรายก็สามารถสร้างประตูไอ้นี่ได้นะฮะ ทะเลทราย แบบปราสาททรายนะฮะ โอเค บล็อกนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
โอเค ก็สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ยบล็อกนี้สำหรับทางทะเลทรายก็เขาทำมาได้สมจริงมาก
อันนี้ทางของทางอันนี้นะฮะ
นรกนะฮะ
ใช่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง โอ้เจ้าหัวติดเลย
ก็เป็นสร้างประตูนรกได้ ไม่ใช่และประตูแบบประตูเหมือนสวนนรกอะครับ
ใช่ฮะ เวลา เวลาจะวางอย่างเงี้ย สวน สวนลาวาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
โอเค
ใช่ไหมครับ
ต่อไปต้องเป็น
ก็
game mode ศูนย์นะ ขออนุญาตทำ game mode ศูนย์ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ
มานึงมา
ก็หาทาง game mode ศูนย์ได้แล้ว ครับ อันนี้นะ อันนี้เลยนะฮะ มีความสามารถพิเศษนะฮะ
คืออะไรก็ไม่รู้
คือกินได้
กินไม่ได้ฮะ อันนี้ฮะ กินได้
อ๋อลืมไป
กินจะไว
ลืมไป
อันนี้ไว้สร้างบล็อกอันนี้นะฮะ
เออ น่าจะใช่นะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ หนึ่งนะฮะ
ลืมไปนะ
เสกต้องขอ ขออนุญาตเสกบล็อกอันนี้ก่อนนะฮะ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะฮะ โอเค สต็อปเลยนะฮะ
โอเคนะก็ได้ใส่กล่องค้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ
โอเคนะฮะลอง
อย่าทำให้ขายหน้านะ ถ้ามันสร้างไม่ได้ตบหัวดิ้น
อ่าไม่ได้ฮะ
นั่น เห็นไหม อย่าทำให้ถ่ายขายหน้ารายการ
โอเคนะฮะบล็อกนี้ก็
เขานึกว่าเราสั่งขยะ
อันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ อันนี้ของดีนะฮะ อันนี้ของดี
ขยะนรกครับ
เอ้ยของดีของดี เอ้ย
โอเค อ้าว ยังได้มาอีก โอเค ต่อไป
ขอนอนกันนะฮะ อาปาชึบ
โอเคนะ ก็อย่าง part ที่หนึ่งเลย
โอเค อ่ะ
มาทานอน
อย่างต่อไปคืออะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นปุ๋ยก็เป็นได้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ถ้าจะใช่นะ
ลองเสกพวกมาดูดิ เดี๋ยว ขออนุญาต
อ๋อแป๊บนึงนะฮะ อย่าเพิ่งสตาร์ทเดี๋ยวให้ดูเต็มๆตาเลยฮะ
อ๋อ
ให้ดูจนเต็มตาเลยนะฮะ
มันไม่ชัดมันไม่ชัดเออต้องอยู่ใกล้ๆ
โอเคนะฮะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นได้
หรือมันก็เออใช่ใช่ด้วยครับ
ใช่ครับใช่ใช
ใช่ใช่ใช่
่
และคุณก็โง่อยู่ตั้งนานเอาน้ำด้วย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้มันเป็นเม็ดอะไรเนี่ย
เกมโหมดศูนย์ดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ หนึ่ง ตึ้ง ตึ้งตึ้ง
โอเค
ตึ้งโอเคลองทุบดู
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้นี่เอง
เป็นเมล็ดหัวใจนะครับที่ฟิกกำลังจะรีวิว มันเป็นหัวใจเนาะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
ที่ฟิกกำลังจะรีวิวนะฮะนี่นะฮะ
อันนี้นี่เอง
เออนั่นแหละ
โอเค
ต่อไปเป็นอาหารสุดลับสุดโหด
ต่อไป นี่นะ คือกินแล้วก็วับ
แล้วก็บอมหายครับ อันนี้นะครับคือวาร์ปเห็นได้เลย
สมมติ สมมติผมอยู่ใต้ต้นไม้เอ้ยอยู่บนต้นไม้ โอ้ อืมกินเข้าไป
พอแล้วครับ บอม
ว้า
แล้วฟิกก็จะลง
ว
มาบนต้นไม้อย่างภายในพริบตา
อ๋อ จู้
อันนี้คือนะครับคือที่วาร์ปอาหารนะฮะ
อาหารวาร์ปนะฮะ
ของไข่เออไข่ตัวที่ฟิกยังไม่รีวิวไอ้ตัวเนี้ย โอเคเกมมูดหนึ่งก่อนดิ
โอเคนะฮะ วันหนึ่งนะฮะ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มั้ง ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้มันจะตีเราเหรอ
เฮ้ย ตีดิครับ ถามว่าได้ว่าตียังไงขอเตรียมดาบไปชุดเกราะเพชร อะไรประมาณนี้นะ
หมวกก็ไม่มีเนาะ
ไม่ต้องหรอก
คนยากจนมาก
ลิ้นหน้านะลิ้นหน้านะ เฮ้ยลืมลืมอะไรบางอย่างลืมอะไรบางอย่าง
อืม
อืมเรามีโล่ด้วย กันได้นะกันได้มันกันลูกยิงของมันได้
อ๋อจำได้แล้วมันจะปล่อยเป็นธนูน่าใช่นะฮะ
อืมใช่อย่างแน่นอนเลย
บัมนี่นะครับ
เอ้ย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 
ก็จะเป็นตัวนี้นะนี่มันก็จะโผล่หัวขึ้นมาเอ้า
นี่นะ
วิธีฆ่าก็คือฟันดาบนะครับ
อุ้ย เอ้ย มีอยู่ที่เดียวที่มันจะกันได้ก็คือเอาโล่มาตรงนี้นี่เองฆ่าได้แล้วนะ
นี่นะฮะถ้ายิงธนูนะคะมันจะ กระเด้งออกตอนที่มันหุบเปลือกนะครับ โอเค
โอเคนะ ไหนๆก็ไหนๆละ
หัวใจหัวใจทำไม่ได้
โอเคนะฮะ เลยอันต่อไปเลยเอ้ยลืมอันนี้ดิครับ
วิ่งวอร์มวิ่งวอร์ม
อันนี้คืออะไรเนี่ย จำ
จัมบูทนี่นะครับเออลืมบอกนะครับที่ผมเอามารีวิวเพราะมันเป็นขวดใหญ่ให้ดูเวลาหน่อย ให้ดูนี่ฮะเป็นขวดใหญ่ที่จริงไม่กี่นาทีเอง แต่ไอ้นี่นะฮะเป็นหลายนาทีนะ
นะฮะ หกสิบนาทีเลยก็เป็นได้ใช่ไหม
หกสิบ
กี่นาทีอันนี้กินไม่ได้นะ
มันมีมันมีอันน้อยกว่าเดิมนะ
อันนี้กินไม่ได้นะฮะ
อันนี้นะครับ อันนี้นะฮะได้มาจากนรกนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นรก
เอ้าเออ
มาจากดีเอ็น
เออนั่นแหละฮะนั่นแหละ
เดี๋ยวผมพาไปดูกันไหมฮะ
มันกินไม่ได้
ผมพาไปดูไหมฮะ
โอเค ขอ stop เพียงเท่านี้บ๊ายบาย
ไม่พึ่ง
สรุปคือ ดี เอ็น มันทำไม่ได้นะมันทำอย่างยากเลยครับเนี่ยฮะ
ใช่ฮะมันทำไม่ได้อะ
มันจะสุ่ม
เฮ้ยหรือว่าอย่าพึ่ง อย่าอย่าบอกนะว่า มันต้องทำอย่างนี้ ใช่ไหม
คืออะไร
ใช่ไหมอะ ไม่รู้
เอฟห้า
ลองทำดูก่อน เออ ทำแบบนี้ดูขุดกี่บล็อกนะ
โอเคนะฮะ
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
อืมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะ
จากในนรกเอ้ยจากในเอ้ยเออเออพูดผิดแล้วเออพูดถูกแล้วเออ
เออจากเป็นจากไปในถ้ำนะฮะจากในถ้ำเนาะ
ถ้ามันมีนะ ตบมือให้เลยคน
ขอได้เถอะขอได้ขอร้องขอร้องจริงๆ
ขอให้ได้
จริง
เม็ดสุดท้ายเป็นเกมโหมดศูนย์ละกันนะ เพื่อความโชคดีและโชคร้ายเดี๋ยว
ไม่ใช่ลัคกี้บ็อกเฮ้ยได้ไหม
เฮ้อ
อ้า ไม่จะอะ
อ้าวเชิญ
เอาละครับจบคลิป
เฮ้ยเพิ่งครับยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเคนะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้
ยังยังไม่หมดครับยังไม่หมด
อ้าวเหรอโอ้ลืมไป
โอเคนะฮะ อันนี้ถามว่าเอาอะไร เอาไว้กินนี่
อ้าวกินได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ได้
มันเอาไว้ทำซุปซุปไม่ใช่เหรอ
กินหน้านะกินได้
เอาแล้วอาหารไม่หมดอ่ะ วิ่งวอร์มอย่างนี้ต้องวิ่งวอร์ม
อืม
วิ่งรอบสนามห้าร้อยรอบปฏิบัติ โอเค
โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะ <laughs> โอเค ลงสนาม สิบรอบไป
โอ้ย
โอ้
เล่นจนเลือดน้อยเลย
ดูเหมือนเขาไม่ไหวจริงๆนะ อาจารย์ผมวิ่งรอบสนาม หกสิบรอบแล้วหกสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ โอเคนะ
โอ้อะไรเนี่ยโอเคนะ
โอเค
ไปวิ่งสนามบินพันรอบไป
โอ้ my god
ไป เย้
อือหือ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ถ้าจะวิ่งให้หมดนี่ก็คือซูเปอร์ไซย่าแล้ว
ต้องใช้ไอ้นี่นะฮะขวดผึ้งนั่นเอง อันนี้นะฮะ ต้องใช้ยาสปีดนั่นเอง
โอเค ขอพี่ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
ดูนะไปหนึ่งนะ
บ๊ายบาย บายบาย
bye bye เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ ก่อนฉากมีอะไรให้ดูนะ ก่อนฉากนะจบ ก่อนฉากจบขอสัญญาว่าจะ
ขอจบคลิปเพียงนี้อ่ะ
อาจารย์
บายบาย
นะ